สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าสวัสดีสวัสดี สวัสดีเอฟ
วันนี้มาตามในทางโค้งสุดท้ายได้บ่นะนะครับ
ซี
โค้งสุดท้าย ตัวใดมาตัวใดดับก็สิพิสูจน์กันวันนี้เนาะ
พาไปหาซื้อรถบัสนี่
<laughs>
<laughs> ลอตเตอรี่จะเอาไว้ใบหนึ่งแล้วเจ็ดหนึ่ง
เออ ครับ ว่าไว้เลยสิครับ
สามเจ็ดหนึ่งอ่ะ
อืม ว่าไง ให้พร้อมซื้อพร้อมด้วยเนี่ย
โอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ว่าแม่นให้ซื้อเนาะ
แล้วอันพ่อเอาให้อัน
ครับ
พญาเฮงเบิ่งอยู่คือ
อืม
คืนนี่ <coughs> ลอตเตอรี่
เดี๋ยวสิว่าอันให้แล้วบ่ซื้อ
นี่
<laughs> เอาต้องพิสูจน์กันเนาะนะครับ แต่ว่าเลขดับมาคือ ไม่แห้งในเลขดับนี่มันคือ
อืม
ขัดใจ เอฟ ซี หลายเด้อเนี่ย
อันนี้คือว่าแล้วแต่ไผมักไผมักมันน่ะนี่แต่ว่ากองสลากบ่มีดอกเลขดับอ่ะ
เออเออ เออนะครับเนาะ
เออแต่ว่าอันนี้อันสูตรมันมาแบบนี้ก็เลยเว้าให้ฟังแต่ว่า
อืม
ก็บ่ได้
บ่ได้รับประกัน
ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแต่ว่าสูตรมาจั่งซี้
อ๋อสูตรมาให้เฮา
อ่าคือว่ามันบ่มานะ
ก็เป็น อืมผู้ใดอยากประหยัดให้ว่าบ่มักซี่ก็ตามนี้ได้
แม่นคือว่าผู้มักก็ซื้อ
ครับ
มันก็บ่ได้ว่ากันนะ
เออแต่ว่ามัน
ก็ลอง
เป็นตะขัดใจ เอฟ ซี เถอะเนาะมันเนี่ย
เออ ก็ลองมันว่าสองงวดยังดับอยู่เด้แม่นบ่อ๋อที่
อ่าครับวันวันไว้ดับไปก่อนวันนั้นครับ
งวดว่าหันดับศูนย์
ให้ดับศูนย์
งวดงวดว่าหันน่ะ
ดับอีหลี
เอ้ามันมีว่าศูนย์ก็ห้าเก้านะ
เออหาเก้าหาหกเนาะ
เออ มันมันว่า
เลขวิ่งเขาว่ามาสั่น
เด็กวิ่งเข้าเด้
เขาเนาะครับเนาะ
หกกับเจ็ดเด้เด็กวิ่งแหม
โอ้เขาหกเนาะ
เออ
โอ้แต่เป็นวันหน้าเอารอบเพิ่งอีกวันนี้ครับ
แต่ว่าเฮายังเรียกเจ็ดบัดนี้
เออ
เฮาบ่ได้เรียกหกมันเลยพลาด
ว่าเลยเลขวิ่งเขาปล่อยสองก็ได้เขาเขาบอก บอกทั้งสองอันก็ได้จังซี่นะแต่ว่าเขาสิคัดมาอีกอย่างหนึง
อืม อ่า
แต่นั้นก็ได้กัน
ว่าว่านี่ถ้าล่างคือวิ่งตัวเดียวเลย
ล่างวิ่งตัวเดียวเลยเนาะวันนี้เนาะ
วิ่งหนึ่งลูดหนึ่งไปเลย
ว่าไงวันนี้บ่ให้บนบ่ครับ
บนก็ให้ตัวเก้านั่นล่ะคือแปดเก้าเจ็ดนั่นตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม แปดเก้าเจ็ดเนาะ
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เน้น
อืม
คือว่า เน้นเลขล่าง
เออ
อืมถ้าบนนี่คือตัวเดียวนั่นล่ะก็จับใส่กันเอาเออ
บนตัวเดียวเนาะ บน
แปด เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เออนี่ล่ะ
ว่าไงบนแค่นี้นะครับเนาะแปดเก้าเจ็ด
แม่นเท่านั้นล่ะอืม
ส่วนเลข วิ่งให้หนึ่ง ให้ดับสี่เลขล่าง
แม่น แม่น
นะครับ
เอาง่ายๆว่ารูดล่างเลยถ้าถ้าผู้มีทุนหลายเนี่ยเอาแต่ศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งก็
อ่า อืม ได้วิธีได้
แม่น
ว่าหนึ่งหนึ่งให้ตัวอย่างเลย
แม่นเอาหนึ่งอยู่ท้ายอีกซ้ำ
เอาหนึ่งให้
บ่ได้ เออหนึ่งอยู่ท้าย
หนึ่งหลักหน่วยพร้อม
แม่นบ่ได้กลับเด้
โอ้ให้หลักหน่วยพร้อม
เออ
เอาแต่เราเขียนหลักหน่วยนำเด้อ
เออ
เอานะครับเขียนเป็นการพิสูจน์เนาะ
เออเอาแต่ศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งนี่จังได๋ก็บ่มีพลาด
ครับผม
แต่ว่าสูตรมันมาหลักสิบมันเป็นเลขคีก
อืม
ก็เลยจับให้
ครับผม ครับก็ ก็จักคูครับหาโค้งบ่
แต่ เออหาคู่
หาคู่บ่
เพราะว่า
ว่าไงสูตรเต็มบ่เนี่ยบ่ถิ่มสักตัวมาเนี่ย
ฮะ
บ่ถิ่มสักตัวเลย
คือถ้า เว้าตรงๆอ่ะก็ซื้อน้อยลงไปจั่งซั้นน่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าที่เน้นอยู่นี่มีอยู่สองตัวอยู่
ครับ
เพราะว่า ถ้าบ่มาเจ็ดหนึ่งก็สิบเอ็ดเท่านั้นล่ะ
อืม
เออเท่านั้น
มีให้เน้นอยู่สองคู่
แม่น
สิบเอ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
แม่นแต่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่
ไอ้ตัวเน้นกว่า
มีลอตเตอรี่อยู่ไสเอาเลย
เอาเลยนะครับเนาะ
เออตัวเจ็ดหนึ่ง
เอานะครับหมอรวยก็ได้สองใบแล้ว
เอออันนี้ได้ใบเดียวเด้
<laughs> เอาได้สองแล้วมันนำตา
เออ
ตาโดนๆมาตาฟันหมดละ
อืม
นะครับ
บาดนี้เสียว่าลอตเตอรี่เลขหน้าเป็นหยัง อัน เลขหน้านี่คือเก้าแปดเจ็ด
อืม
สามเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ๋อ ว่าเห็นมันเป็นเลขบนนี่ละ
ครับ
ก็เลยเอา เลขหน้าสามตัวของลอตเตอรี่
อืม ครับผมเอาลองลองเราสู่พี่น้องฟังนะครับว่ามีตัวใดเนี่ย ตัวสปอยหนึ่งมันเนี่ย
คือ คือเอาตรงๆอ่ะถ้าว่าอยากให้คิดนั่น
เออ
รูดหนึ่งไปเลยถ้าศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งแต่ว่าสูตรมันมานี่หลักสิบมันเป็นเลขคีก
ครับ ครับให้มากคือเจ็ดหนึ่ง
แม่นสามหนึ่งห้าหนึ่ง
สามหนึ่ง
เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
อืม
อืมคือขึ้นเป็นเลขคีก
ครับเลขคิกเนาะ
เออ ถ้า ถ้าการพลาดก็คือซื้อไปหมด
อืมซื้อเบิดเลยไล่
เออตัวละยี่
ไล่แต่ศูนย์หนึ่งจนหอดศูนย์
อืม
อืมให้วิ่งหนึ่งเนาะ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดตามสูตรมามันได้แค่นี้ล่ะได้ได้หาตัวแค่นี้
ครับผมเอานะครับได้โชว์ตัวเลขเลยนะครับ
อืม
นี่นะครับสำหรับในทางอาจารย์นะครับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับคัดมาให้แล้วนะครับเพิ่นว่าเน้น
เน้นล่างเน้นล่าง
มีลอตเตอรี่มีแซวเลยนะครับเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่านะครับวันนี้
เออ
เน้นล่างนะครับแต่กับสิบเอ็ดแต่ว่าตัวเน้นมักอีหลีคือเจ็ดหนึ่งนะครับ
แม่นตัวเดียว
ครับแต่ว่าลองมากขึ้นหนึ่งหนึ่ง
เออนั่น
ให้หาเจ็ดหนึ่งมาได้
แม่น
ให้เอาหนึ่งหนึ่ง
เออเพราะว่าบางหันมันเอาตัวเดียวมันพลาด
มันพลาดเนาะวันนี้วันนี้ให้เบิดเลยไม่พลาด
<laughs> แม่น
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
แล้วก็สิบเอ็ดเด้อครับ ตัววิ่งเนี่ยให้วิ่งหนึ่งหลักหน่วยเด้อนะครับ ส่วน เลขดับ ซี่เพิ่นว่าซี่ล่างเด้อนะครับขัดใจ
ซีบ่ซีบ่มาล่าง
เออขัดใจ เอฟ ซี จังน้อยแต่เพิ่นว่ามันเป็นแค่ตามสูตรบ่แม่นว่าเฮา
เออ มันมัน มันสูตรเฮ็ดมาได้จั่งซั้น
บ่แม่นว่ามีดับอีหลีดอกในกองสลากก็บ่มีเลขดับดอก
อืมแต่สูตรมาได้จั่งซั้นถ้าเอาไปตามสูตร
อันนี้เขาบอกตามสูตรเนาะ ครับส่วนเลขบนเนี่ยเพิ่นว่าให้ตัวเดียว แปดเก้าเจ็ด นะครับเนาะ บนนี่แปดเก้าเจ็ดตัวเดียว
แม่น
ให้มาเด้อนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับบัดนี้
แม่นส่ำนี้ล่ะ
คัดสรรพิเศษมาแล้ว
สุดแล้ว
สุดแล้วบ่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว
เออสุดแล้ว
ผู้เจ้าของก็ซื้อมาแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
<laughs>
เจ็ดหนึ่งว่ามาชมหน่อยบ่ครับเอามาบ่
อยู่กระเป๋า
โอ้ยบ้าน
เฮ็ดงานอยู่เรือนเพราะว่าเลขหน้าของมันนี่เก้าแปดเจ็ด
อืม
แล้วก็สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งโอ้ให้คนหกตัวเลยติ
เออ ฮะ
ให้คนหกตัวมันเลยนะ
บ่ที่อันไปเบิ่งน่ะมันมันมันเป็นเลขตัวนี้ตัวหน้า
อ่า อ๋อเลขรถอ่ะอ๋อเลขชื่อไว้นะ
เออ
อ๋อลอตเตอรี่ชื่อไว้
มันสิเป็นเก้า แปดเจ็ด
อืม
สามเจ็ดหนึ่งเลยเด้อ
แม่เอาเด้อพี่น้องครับพ่อพันหัวตากอะเสี่ยวเด้อนะครับหกตัวมันให้มาเลย บ่รู้ว่าจะออกบ่นะแต่ว่าเพิ่นบอกให้ฟังเนาะ
เออ
ว่าลอตเตอรี่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นแปดเก้าเจ็ด
บอกมันเป็นเก้าแปดเจ็ด้
โอ เก้าแปดเจ็ด
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออ
นะครับก็ลองเบิ่งนะครับโค้งสุดท้ายตามมาแล้วนะครับ เลขให้ครบเลยถึงวันนี้นะครับให้ เบิดสุโตนะครับเจ้าว่าเลขคู่มาให้ให้แต่ขี้เนาะให้แต่
แม่น แม่น
เลขขี้เนาะเอิ้น
เอาในหาตัวนี่ล่ะซื้อไว้หมดทุกตัวโลด
ครับมักตัวใดก็เรียกเอานะครับ
เออแต่ว่า
หรือมีทุนก็ซื้อเบิด
แม่น
อืม แต่ว่าตัวมักอีหลีก็หมู่นี่คือเจ็ดหนึ่ง
แม่น ถ้าผู้ใดมักสองมักหยังไปใส่ก็เลี้ยงไว้แต่เอามาใส่หนึ่งนั่นล่ะ
อืม ครับ
ให้หนึ่งอยู่ท้าย
หนึ่งอยู่ท้ายเนาะ
อืม
อืมนะครับก็ หาซื้อทันมาเนาะเพราะว่ามันบ่ดังเนาะเลขเนาะ
บ่บ่บ่ดังเด้
เป็นเลขบ่ดังเนาะเลขหาซื้อง่ายเนาะ
แม่น
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดหาซื้อบ่ได้
เจ็ด ถ้าดังคือเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่ล่ะว่ามันดังอยู่
อืม อืม ครับให้หาบ่ได้ก็ นี่ล่ะลองเบิ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
สิบเอ็ดนี่ล่ะเพิ่นว่าของเพิ่น
อืม
สูตรมา แบบนี้นะครับมาแบบเน้นๆเลย
ถ้าเจ็ดบ่มาก็เป็นหนึ่งมาเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
นะ อ่า ครับผม
อืมก็สิบเอ็ดเท่านั้นตัว
อืมให้มาแข็งๆเลยงวดนี้นะครับลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับอาจารย์เล่านะครับเพิ่นว่า
อืม
คัดมาให้แล้วนะครับ
แม่นถ้า
งวดนี้ว่าบ่ให้พลาดเนาะ
อืมถ้าตามสูตรนี่บ่ได้กลับยากเลย
ก็สิพยายาม ตามสูตรไว้ครับพร้อมต่างหากแม่หายากเลยเลย
แม่น หนึ่งอยู่ท้ายเลย
ครับผมถือว่า ให้เน้นนี่เลี้ยงวันนี้นะครับ
อืม
ก็คือเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสิบเอ็ดตัวเน้นตัวมักอีหลีตัวซื้อแล้วนะลอตเตอรี่ก็คือเจ็ดหนึ่งให้ซื้อเจ็ดหนึ่งไปได้ก็ซื้อหนึ่งหนึ่งนะครับ
เออแม่น
ให้มีทุนนำวัตถุโตเลย
เออ
ในหาตัวเนี่ย นะครับแต่ว่าเลข เลขบนเนี่ยเพิ่นให้แปดเก้าเจ็ดนะครับตามสูตรของเพิ่นให้มาตัวเดียว ส่วนเลขดับนี่คือสี่ตัวเดียวนะครับให้วิ่งวิ่งหนึ่งแต่ว่าเป็นหลักหน่วย
บอกเล่าดับบอกเขาเจ้าว่าดับล่างนี่ล่ะบ่ดับบนเนี่ยมาบนบ่เกี่ยวเด้
อืม เอออันนี้บน อันนี้คือให้ล่างอย่างเดียวเลย
แม่นดับล่างอย่างเดียวเด้เว้ย
ดับล่างเดียวเด้อนะครับบนบ่เกี่ยวนะครับ
อืม
แต่ว่านี่คือ
มาบนได้เด้
ให้มีทุน ให้มีทุนก็ซื้อเจ็ดหนึ่งก็ซื้อบนซื้อล่างนะก็ดี
แม่นแม่นเออ
<laughs> อยากใจเนี่ยแต่ว่าเขาคัดได้ตัวใดตัวหนึ่งเขาซื้อบนซื้อล่างก็ดี
เออเอายังไงมาถ้านั่นน่ะ
อ่า
ก็เจ็ดหนึ่งตัวเดียวก็สิกลับก็ได้บนล่างก็ได้นะความหมาย
ครับผมเนาะ พอเรียกเขาว่าหลายตัวเนาะ
แม่นมันตัวเดียวนึงไหม
ครับผมผมก็ มักน้ำอยู่ดอกนะครับก็ถือว่าเรียงงามอยู่
ว่าเพราะว่าบางคนน่ะเป็นสิบตัวพุ่นถึงมากลับพร้อมอีกมันหลาย
เออ หลายหลาย
อือ
อันนี้คัดหาตัว
ถามว่าเขาเจ้าถือบ่ถือมันหลายไหม
อืม
อือแต่อันนี้เฮาคัดเน้นๆ
ครับ สูตรนี่มันทางหน่อยอย่างดีเนาะ
แม่น
เอาแม่นทางหลายอย่างดีดิ
โอ้ย หลายก็เปลียงเงินเด้
เดี๋ยวผมซื้อน้ำนี่แหละครับ
เออ เออตัวทั้งตัวเขานี่คือให้มันได้หลายไปโลด
ครับผม
ให้มันได้กุ้มไปโลด
อืมเอาขอบคุณลุงจันทร์หลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้พี่น้องอีกซี่หนึ่งวันนี้ขอให้เฮงให้ปังนะครับ
เอามันมันมันงวดนี่
อันหวานเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
เออ
โชคมันอะไรจังหวะกันเด้อพี่น้องอ่ะขอบคุณมันครับสวัสดีครับ